เย้ผ่านแล้ว เย้ ได้ผ่านแล้ว
กำลังเปิดสร้างรายได้ครับใน YouTube เดี๋ยวอันนี้ต้องใส่ไง <laughs> ต้องศึกษาใน
ติ๊กไปเลยนะครับ เลือกประเทศนะครับ เลือกประเทศตรงนี้ก็เป็นประเทศไทยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็
ติ๊กเลยอันนั้นถูกเลือกประเทศไทย ไทยแลนด์ โอเค ไทยครับนี่ไทย นี่ครับ ต่อไป อันนี้อ่านฉันได้ทำยอมรับข้อตกลงแล้วสร้างบัญชี ดูก่อน ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
คลิกใช่ฉันได้อ่านนะครับ แล้วก็กดสร้างบัญชีครับ
<laughs>
พอมาสร้างบัญชีเสร็จก็จะเด้งมาที่หน้าต่างนี้นะครับ ให้เลือกเป็นบุคคลธรรมดาในกรณี
โอเค ต้องไปอ่านอีกครับ นี่ข้อกำหนดเนี่ย เทอร์โบมาอ่านข้อกำหนดอันยาวๆให้พ่อฟังหน่อย <laughs> ข้อกำหนดมันยาวอยากให้ลูกชายอ่านแต่ว่าตัวน้อยหน่อย ขอขอบคุณที่ท่านสนใจบันทึก ขอขอบคุณที่ท่านสนใจในบริการสืบค้นและโฆษณาของเราหรือเรียกว่าบริการ เมื่อท่านใช้บริการของเราเท่ากับว่าวงเล็บ1ท่านยอมรับข้อตกลงในการใช้บริการต่อไปนี้วงเล็บ2นโยบายโปรแกรม adsense ซึ่งรวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงนโยบายเนื้อหาหลักเกณฑ์ด้านคุณภาพ ผู้ดูแลเว็บไซต์นโยบายการติดตั้ง โฆษณาและนโยบายยินยอมของผู้ใช้ EU เรียกวงเล็บเรียกว่าการรวมกันว่านโยบาย adsense วงเล็บปิดและ วงเล็บ3แนวปฏิบัติ เรื่องแบรนด์ของ Google หรือเรียกรวมกันว่าข้อตกลง adsense ทั้งนี้ในกรณี ที่มีความขัดแย้งให้ ข้อตกลงการใช้บริการนี้ มีอำนาจเหนือข้อตกลงอื่นๆนโยบายหลักเกณฑ์ทางข้อปฏิบัติวงเล็บ2และ3ข้างต้น กรุณาอ่านข้อตกลงและการ ใช้บริการนี้และข้อตกลง adsense อย่างละเอียด ในข้อตกลงการใช้บริการ คำว่าท่านหรือผู้เผยแพร่โฆษณา ผู้พิมพ์ชื่อหมายถึงบุคคลธรรมดาหรือองค์กรที่ใช้บริการของเราและบุคคลธรรมดาหน่วยงานที่ทำ หน้าที่แทนลูกจ้าง โอ้มันยาวจังเลยครับ เป็น ยาวครับ ให้การยอมรับสร้างบัญชี มาหน้าต่อไปครับ สัญชัยไทยกระโทกโปรไฟล์บุคคลธรรมดาเล่นรหัส ไฟล์การแลกเงินชำระเงิน ประเภทบัญชีบุคคลธรรมดา ดูก่อนดูก่อนดูต้องรู้ ชื่อและที่อยู่
ที่เราเป็นบุคคลธรรมดาเนาะไม่ได้เป็นบริษัทนะครับ ชื่อฟังให้ดีฟังให้ดีใส่ชื่อนามสกุลของเราตามบัตรประชาชนตามบัตรประชาชนใส่เป็นภาษาอังกฤษไปเลยอย่าเอาชื่อช่องมาใส่นะทุกคนเพราะว่าเวลายืนยันตัวตนยุ่งยากเหลือเกินนะชื่อนามสกุลนะครับตามบัตรประชาชน
โอ้ ชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชน เดี๋ยวเราไปเอาบัตรประชาชนมาใส่ ชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนภาษาอังกฤษ เอาเป็นภาษาไทยนะ
อย่ามาลูก
บรรทัดที่หนึ่งไทยอังกฤษ ฟังก่อนครับฟังก่อน
ถ้าสมมุติไม่รู้ก็หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาแล้วก็กรอกครับที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะกรอกตามนั้นได้เลยนะครับส่วนที่อยู่นะครับบรรทัดที่1นะครับอันนี้ถ้าสมมุติท่านกรอกเป็นภาษาไทยได้ก็กรอกไปเลยถ้าสมมุติกรอกไม่ได้ก็กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะฮะผมเคยมีนักเรียนบางคนที่กรอกเป็นภาษาไทยได้ก็แปลกๆอยู่แต่เบื้องต้นกรอกเป็นภาษาอังกฤษเลยครับแล้วก็ใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนได้เลยนะครับผมตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้นะครับ แล้วก็แขวงชานเมืองคืออะไรชานเมืองเนี่ยคือตำบลถ้าเป็นกรุงเทพก็แขวงนะครับส่วนเมืองก็คืออำเภอนะครับอำเภอหรือเขตนะแล้วจังหวัดเนี่ยเขาเป็นภาษาไทยให้เราเลือกก็เลือกได้เลยแล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์
ลุยครับ ชานเมือง ตำบลสารภี ตอเต่า ตำ บอยไม้รอบน ตำบลเว้นวรรค สารพี เรียบร้อย เมือง อำเภอหนองบุญมาก หอ นอ องอหนอง บอยไม้ บอ อุ เรือบุญ งออา กอมาก บรรทัดที่หนึ่ง สองสอง 2 2 2หลัก หอ หอ อ ห้า อา หก สาม นี่ก็เป็นภาษาอังกฤษ SANCHAI สัญชัย ไทยกระโทกเดี๋ยวไปหาบัตรประชาชนมาดูก่อนครับ จำไม่ได้ ใส่ชื่อผมบอกเน้นๆภาษาอังกฤษจังหน่อยครับตรงนี้ ตามบัตรประชาชนเลย สัญชัย THAI T หาว่า T T T H A I ไทย K R A K R A กะ T H O K T H O K ไทยกับโคก เรียบร้อยแล้วครับ ส่ง เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ดูก่อนครับ
นะครับใส่หมายเลขโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ เบอร์มือถือของเรานั่นเองแล้วกดส่งครับผม
โอ้ใส่หมายเลขโทรศัพท์
ส่งเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่2เนี่ย
ต้องไปใส่หมายเลขโทรศัพท์เลยครับ ไหนล่ะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ตรงไหน โปรไฟล์การชำระเงินเลือกโปรไฟล์การชำระเงิน ไม่ใส่หมายเลย ใส่ตรงไหนได้
ภาษาไทยได้ก็แปลกๆอยู่ แต่เบื้องต้นกรอกเป็นภาษาอังกฤษเลยครับ แล้วก็ใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะ เฉพาะตรงนี้นะครับ แล้วก็แขวงชานเมืองคืออะไร ชานเมืองเนี่ยก็คือตำบล ถ้าเป็นกรุงเทพก็แขวงนะครับ ส่วนเมืองก็คืออำเภอนะครับอำเภอหรือเขตนะ แล้วจังหวัดเนี่ยเขาเป็นภาษาไทยให้เราเลือกก็เลือกได้เลย แล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์นะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ เบอร์มือถือของเรานั่นเอง แล้วกดส่งครับผม ส่งเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่2เนี่ย โดยปกติจะรออยู่กันประมาณ 1 คืนนะครับ เร็วสุดก็ประมาณ 7 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง แล้วแต่บางคนก็เร็วมากเลย ชั่วโมงเดียว บางคนก็กดปุ๊บเสร็จสมบูรณ์เลย แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงถึง 1 คืนนะ ประมาณนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะว่ามันนานจังนะครับ เมื่อขั้น 2 เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้าสู่ขั้นที่ 3 อัตโนมัตินะครับ ก็คือรับการตรวจสอบช่องนะ ถ้าเกิดใครฟังคลิป
อยู่ระหว่างดำเนินการ ระบบกำลังสร้าง หรือเชื่อมโยงบัญชี adsense ของคุณโดยทั่วไปกระบวนการการอนุมัติจะเชื่อมโยง ใช้เวลาหลายวันแต่บางกรณีใช้เวลา 2-3 สัปดาห์
นี้อยู่นะครับ ขั้นตอนนี้บางคนก็ 1 คืน บางคนก็ 2 คืน บางคนที่นานที่สุดที่ผมเคยเห็นเลยก็ 3 สัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเกิดเกิน 1 เดือนไปแล้วมันยังไม่เสร็จนะครับ รบกวนนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ YouTube นะครับ ทุกคนอย่าปล่อยทิ้งไว้หลาย ๆ เดือนนะ บางคนผ่านมา 3 เดือนยังไม่เสร็จมาติดต่อผมอ้าวพลาดไปแล้ว ผมก็เลยต้องเข้าไปช่วยนะครับอ่ะไปกันต่อครับผม จากนั้นครับเมื่อมันผ่านข้อที่ 3 แล้วนะทุกคนพอเราเข้าไปที่หลังบ้าน YouTube ครับ ครั้งแรกนะ มันจะขึ้นแบบนี้เลย ยินดีด้วย เอาตบมือ คุณได้เป็น partner YouTube แล้วนะครับเจอหน้านี้ก็กดเริ่มต้นใช้งานได้เลยครับ เขาก็จะพามาสู่หน้าการสร้างรายได้แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำรีบทำให้เร็วที่สุด เปิดใช้โฆษณาจ้ากดเรียบร้อยนะครับ กดเรียบร้อยเขาก็จะเลือกประเภทของโฆษณาใช่ไหมโฆษณา display นี่เขาบังคับอยู่แล้ว ก็เลือกให้หมดเลยครับทับซ้อนซ้อนทับการ์ดคู่สนับสนุนวิดีโอแบบข้ามได้ โฆษณาแบบข้ามไม่ได้นะครับ แล้วก็อันที่2เลื่อนลงมาด้านล่างนะ จะเป็น pop-up แบบนี้นะ ก็โฆษณาระหว่างวิดีโอนะครับ8นาทีขึ้นไปจะมีโฆษณากลางขึ้นมานะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับพอกดถัดไปตรงนี้นะครับเขาจะมี pop-up แบบนี้โผล่ขึ้นมา เลือกอันที่1เลยครับ เลือกอันที่1เลย อันที่1อันนี้นะ มันจะเปิดให้อัตโนมัตินะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมี100คลิป แล้วคุณไม่กดอันนี้นะ แล้วคุณไปเลือกวิดีโอเองนะครับ คุณต้องไปนั่งเปิดทีหลังอะทีละคลิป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  เสียเวลาครับ เปิดให้หมดเลยทุกคน กดอันแรกนะทุกคนวิดีโอที่มีอยู่ทั้งหมดของฉันนะ ก็คือการเปิดโฆษณาเปิดรายได้ให้กับคลิปทุกคลิปนั่นเอง แล้วก็กดสร้างรายได้จากวิดีโอทั้งหมดเลยครับ ไปต่อเลยเรียบร้อยแล้วทุกคลิปของเรานะครับ เห็นไหมเขียวขจี สร้างรายได้ได้หมดเลย ถ้าอันไหนมันไม่เขียวก็ไปกดตรงเนี้ยแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเช็คให้แล้วก็เปิดให้เรานะทุกคน ต่อกันนะครับ อันนี้คือจบแล้วนะในส่วนของไอ้ YouTube Creator Studio นะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อมานะครับ อันนี้ทำได้เลยนะ ทำได้เลยนะครับ ก็คือเข้าที่ adsense นะครับ adsense ที่เราสมัครเมื่อสักครู่นี้นะ ไปเข้า adsense ก็คือ www.adsense หรือพิมพ์ใน Google Chrome ว่า adsense น่ะ adsense แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะ จะเจอหน้าต่างแรก หน้าตาจะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับใครไม่เป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องตกใจ แต่สิ่งที่อยากให้สังเกตคือตรงนี้นะครับ
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่2ครับอยู่ระหว่างดำเนินการ ระบบกำลังสร้างเชื่อมโยง บัญชี AdSense ของคุณโดยทั่วไปกระบวนการอนุมัติจะเชื่อมโยงใช้เวลาหลายวันแต่บางกรณีใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาติดตามทีหลังครับว่า มันจะใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่ครับ คอยดูกันต่อไปครับเปิดสร้างรายได้ได้แล้วครับของผมเองครับ
อ้าว
สวัสดีครับช่างอ๊อดวีเทคเทอร์โบนะครับตอนนี้ YouTube ผ่าน 4,000 ชั่วโมงแล้วครับกำลังจะไปหาวิธีเปิดสร้างรายได้ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใน YouTube ก่อนครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับสิทธินันท์มณีทองครับจากช่อง NJ Story ครับทุกท่านครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็แสดงว่าท่านได้ผ่านกฎการเป็น partner กับ YouTube แล้วอย่างแรกเลยขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับและคลิปนี้ครับก็จะมาอัปเดตวิธีการกรอกข้อมูลนะครับสำหรับท่านที่ผ่านกฎนะฮะไม่ว่าจะเป็น 4,000 Subscribe ไม่ใช่สิ 1,000 Subscribe 4,000 ชั่วโมงหรือแม้กระทั่งล่าสุดนี้ก็คือมียอดวิวจาก YouTube Short 10 ล้าน วิวภายใน 90 วันนะครับ
ล้านวิว
อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะทุกคน และนี่จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ เพราะว่าการกรอกข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงจากปีก่อนๆนะทุกคน ซึ่งผม มีคนถามเข้ามาเยอะ ซึ่งผมก็เพิ่งเห็นว่าเอ้ามันเปลี่ยนไปจากที่ผมเคยกรอกตอนที่ผมผ่านนะครับ เมื่อปีก่อนๆนะทุกคน โอเค ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ มาครับทุกคนมาดูกันดีกว่าครับ เมื่อเราผ่านกฎนะครับถ้าเป็นของเก่าเนาะก็คือ 1,000 Subscribe 4,000 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ของใหม่ก็จะมีในส่วนของยอดวิวจากYouTube Short นะครับ ก็จะเป็น 10 ล้านวิวภายในเท่าไหร่ 90 วันนะทุกคนเมื่อมาเปิดที่หน้านี้นะครับ เข้าไปที่หลังบ้านหรือว่า YouTube Creator Studio นะครับ ก็ไปกดที่ปุ่มการสร้างรายได้นะครับ และเขาก็จะบอกว่าเข้าร่วมได้เลย แล้วก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้เลยทุกคน คลิกนะครับผม เราต้องบอกทุกคนก่อนนะ ถ้าเกิดผ่านแล้วก็รีบไปคลิกคลิกกันนะฮะ ทุกยอดวิวคือเงินนะครับ คลิกเลย คลิกเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะเปิดขั้นตอนการสร้างรายได้ ขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่1 กดเริ่มต้นได้เลยครับ อ่านข้อกำหนดของโปรแกรม partner เนี่ยครับ เขาก็จะมีให้เราอ่าน ก็ค่อยๆอ่านนะ ผมรู้ว่าทุกคนตื่นเต้นนะครับ ค่อยๆอ่านนะฮะ ค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆนะครับ ต้องอายุ 18 ขึ้นไปด้วยนะ อ่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พออ่านจนจบก็ติ๊กว่าฉันยอมรับนะครับอัปเดตข้อมูลอีเมลด้วยนะครับ ติ๊กเลยแล้วก็กดยอมรับข้อเสนอได้เลยนะฮะแล้วก็กดนี้นะ ยอมรับข้อกำหนดของโปรแกรม partner นะครับ ติ๊กให้หมดนะทุกคนทั้งหมดเลย ถ้าติ๊กได้ติ๊กหมดเลยนะปึ๊บ ต่อมาครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นที่2ครับ ขั้นที่2เนี่ยสำคัญนะทุกคน ค่อยๆฟังไปนะอันนี้ค่อนข้างที่จะมีคนติดขั้นที่2เยอะมากๆเลยนะครับ
อันนี้ครับเดี๋ยวเอาใจ
แล้วก็กดเริ่มต้นได้เลยครับ ปุ๊บไปเลย กดเรียบร้อยเสร็จเขาก็จะถามเรานะครับ เป็นหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมาใช่ไหม ให้เราเลือกครับว่ามีบัญชี AdSense อยู่แล้วหรือไม่นะครับ แล้วก็ ไม่มีไม่ ฉันไม่มีนะครับ หรือว่าไม่รู้นะครับ ทีนี้ถามว่ามันต่างกันยังไงนะ ก็คือ AdSense เนี่ยสามารถมีได้1คนนะฮะ1คนคือคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย1คน1บัตรประชาชนเนี่ย1ชื่อเนี่ยมี AdSense ได้แค่อันเดียว แต่มีช่อง YouTube ได้หลายช่องฟังให้ดีนะ ส่วนถ้าเกิดมีอยู่แล้วแล้วไปเปิดนะครับ มันจะเกิดการซ้ำซ้อนและเราจะติดปัญหาในช่องนี้นะฮะ ว่าเราไม่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่แล้วก็อย่าไปเปิดซ้ำจากลิงก์นี้นะ ให้เอาที่มีอยู่นะครับ ก็ติ๊กว่ามีอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติยังไม่มีเป็นครั้งแรก เราก็เลือกข้อที่2ได้เลย แต่ถ้าจำไม่ได้นะครับ ก็ฉันไม่ทราบอะไรอย่างนี้นะเบื้องต้นนะ ผมมโนว่าทุกคนเนี่ยยังไม่มี AdSense เป็นมือใหม่เพิ่งผ่านกฎนะฮะ เราก็เลือกไปเลยครับ ฉันไม่มีบัญชี AdSense ที่เปิดใช้งานอยู่นะทุกคน แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ กดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกบัญชีว่าจะใช้AdSense ที่จะเปิดใหม่จากบัญชีช่องหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นตรงนี้จะเป็นอีเมล Gmail ของช่องเนาะ หรือถ้าสมมุติเราไม่อยากใช้ Gmail นี้เราเปลี่ยนได้นะครับ เอา Gmail อื่นเป็น AdSense เพื่อรับเงินก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ ต่อมาครับทุกคนจะเจอ pop-up นี้ก่อนนะครับ อย่างแรกเช็คก่อนว่า Gmail ถูกไหมถ้า Gmail นี้ถูกต้องก็โอเค ถ้าไม่ถูกก็ไปใช้บัญชีอื่นนะครับ และสังเกตเว็บไซต์ของคุณนะครับ ดูว่า URL ของเราขึ้นที่ช่องนี้ไหม ถ้าขึ้นก็แสดงว่าถูก ถ้าไม่ขึ้นปิดแล้วเปิดใหม่ แล้วก็ไปกดสมัครใหม่นะครับใช้ประโยชน์จาก adsense ให้คุ้มค่า ใช่ ติ๊กไปเลยนะครับ เลือกประเทศนะครับ เลือกประเทศตรงนี้ก็เป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ติ๊กใช่ฉันได้อ่านนะครับ แล้วก็กดสร้างบัญชีครับ พอมันสร้างบัญชีเสร็จก็จะเด้งมาที่หน้าต่างนี้นะครับ ให้เลือกเป็นบุคคลธรรมดาในกรณีที่เราเป็นบุคคลธรรมดาเนาะไม่ได้เป็นบริษัทนะครับ ชื่อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับสิทธินันท์ ทุกคลิปของเรานะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้หลาย ๆ เดือนนะ บางคนผ่านมา3 เดือนทำไม่เสร็จมาติดต่อผมอ้าวพลาดไปแล้วผมก็เลยต้องเข้าไปช่วยนะครับอ่ะไปกันต่อครับผม จากนั้นครับเมื่อมันผ่านข้อที่ 3 แล้วนะทุกคนพอเราเข้าไปที่หลังบ้าน YouTube ครับ ครั้งแรกเลยนะ มันจะขึ้นแบบนี้เลย ยินดีด้วย เอาตบมือ คุณได้เป็น partner YouTube แล้วนะครับเจอหน้านี้ก็กดเริ่มต้นใช้งานได้เลยครับ เขาก็จะพามาสู่หน้าการสร้างรายได้แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำรีบทำให้เร็วที่สุด เปิดใช้โฆษณาจ้ากดเรียบร้อยนะครับ กดเรียบร้อยเขาเลือกประเภทของโฆษณาใช่ไหมโฆษณา display นี่เขาบังคับอยู่แล้ว ก็เลือกให้หมดเลยครับ ทับซ้อนซ้อนทับก๊าซผู้สนับสนุนวิดีโอแบบข้ามได้ โฆษณาแบบข้ามไม่ได้นะครับ แล้วก็อันที่2เลื่อนลงมาด้านล่างนะ จะเป็น pop-up แบบนี้นะ ก็ โฆษณาระหว่างวิดีโอนะครับ8นาทีขึ้นไปอาจจะมีโฆษณากลางขึ้นมานะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับพอกดถัดไปตรงนี้นะครับก็จะมี pop-up แบบนี้โผล่ขึ้นมา เลือกอันที่1เลยครับ เลือกอันที่1เลย อันที่1อันนี้นะ มันจะเปิดให้อัตโนมัตินะ
ยังไม่เข้าใจครับ ลงที่ URL
ต่อเจ้าหน้าที่ YouTube นะครับ ทุกคนอย่าปล่อยทิ้งไว้หลาย ๆ เดือนนะ บางคนผ่านมา 3 เดือนยังไม่เสร็จมาติดต่อผมอ้าวพลาดไปแล้วผมก็เลยต้องเข้าไปช่วยนะครับอ่ะไปกันต่อครับผม จากนั้นครับเมื่อมันผ่านข้อที่3 3 สัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเกิด เดียวบางคนก็กดปุ๊บเสร็จสมบูรณ์เลย แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงถึง1 คืนนะประมาณนี้นะไม่ต้องตกใจนะว่ามันนานจังนะครับ เมื่อขั้น 2 เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้าสู่
ยาว โอ้กด
สวัสดีครับ
ยางนอกมีแบบจุ่มนี่ มันมี
มีเรียบ
เพราะว่า ถ้ามีแบบจุ่มก็เอาแบบจุ่มก็ได้เพราะว่าล้อหน้ามันใส่แบบจุ่มมาไว้
ไม่ใช่
เปลี่ยนนอกเปลี่ยนในเลย
มีรายเรียบดิ
อันไหนก็เอาไหน
นี่ ไอ้นั่นมันขอทุกคน มีรายเรียบ รายเรียบรายเรียบ ครับ